การสู้รบนั้นอยู่กันอย่างหนักหน่วง แต่ทหารเยอรมันนายหนึ่งหลงกลุ่ม แต่ในมือเขายังมี เอ็ม จี สี่สิบสอง อยู่ในมือ เขาเลยใช้มันจากการเหล่าโซเวียตตุ้ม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  แต่ว่าโซเวียตนั้นก็ไม่มีการตอบโต้ เขากำลังจะวิ่ง แต่อยู่จู่ๆมีกระสุนนัดหนึ่งวิ่งเข้าที่เท้าเขา แต่ไม่โดน เขาเลยยิงสวนกลับ จนเหล่าโซเวียตนั้นไม่เหลือซาก เขาเลยวิ่งเข้าไปบอกฝ่ายผู้การว่า เจอทหารโซเวียตมากมาย และนี่คือความโหดร้ายและความโหดของปืน เอ็ม จี สี่สิบสอง โอเคล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม นี่เป็นไง มันเท่อะไรได้ขนาดนี้เนี่ย เอ็ม จี สี่สิบสอง ครับ แล้ววันนี้จะเล่น Call of Duty ครับ และอีกอย่างหนึ่งฮะ <coughs> เรื่องที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ผมขี้โม้หมดเลยนะครับ โอเคล่ะ มาดูกันเถอะว่าวันนี้เนี่ยผมแต่งอะไรบ้าง แต่งปืนนี้มีแต่งอะไรบ้าง โหลดเอาผมก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายครับ มีแค่ประมาณนี้พอ ผมเอาแค่นี้มา เนี่ย เอาแค่นี้มาเลยฮะ ใส่ใต้ลำกล้องอะไรแบบนี้ก็ใส่มาแบบเยอะเยอะแยะนะฮะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนลายพรางสักนิดหน่อย นี่เป็นไงลายพรางใหม่ เฮ้ย นี่เป็นไงฮะ นี่นี่แหละ เอาลายพรางนี้ไปดีกว่า โอเค แล้ววันนี้ฮะผมก็จะมาเล่นคู่กับปืนพกของเยอรมัน ที่น่าจะชื่อว่า ซี เก้าหก อะไรสักอย่าง นี่ไงเจอละ เชฟอืม นั่นก็แต่งอะไรไม่ได้เยอะครับตอนนี้ครับ อธิบายเกมนี้อธิบายอะไรไม่ค่อยถนัดครับ โอเค เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าเซตนี้จะโหดและขี้โกงขนาดไหนเฮ้ยเราเจอกับคนเยอรมันด้วยครับเนี่ย โอ้เพราะแต่เฮลชื่ออ่านว่าอะไรก็ผมก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ฝ่ายตรงข้ามนี่โอ้โหชุดแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาฮะ ไม่เคยเล่นด่านนี้ด้วย เล่นลำบากไงทีนี้ โอเค มา เราเป็นหน่วยรบพิเศษนะครับโตมา เล่นที่นี่ครับดูสิ โอ้โหเพื่อนเราใส่ชุดเจ้านี่ เอ่อชุดเจ้า เอ่อจะพูดว่าไงอ่ะ อุ้ยมีรถถังด้วยทีก็สิบ ไม่นะเอ้ยใช่ไหมเอ้ยแล้วว่าทีแปดสิบก็ไม่รู้หรอกแหมจะสนใจรถถังทำไมล่ะเกมนี้มันเกมยิงปืนยิงรถถังก็มีอยู่หรอกนะเกมนี้แต่ว่าผม ไม่น่าจะหาเจอหาคนมาหา อือหืออือหืออุ้ย แรงโหดมาก ผมก็เคยเล่นแล้วครับ แต่บอกว่าไอ้ปืนนี้มันโหดจริงๆนะชิโกะอุ้ย อุ้ยตาย เอระเบิดนี้ควรวางตรงไหนโทษว่าวางตรงไหนผมไม่เคยเล่นด่านนี้ด้วย อืม ก็แต่ศัตรูเกิดอยู่ไหนอะ โอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเพื่อนเราตายครับ อุ้ยกระสุนสามอุ้ยสามสิบอุ้ย เออ โอเคเกือบอุ้ยตกใจเพื่อน โอ้โห สุดยอดดูครับดูท่า reload ก่อน นี่ฮะนี่ฮะ อืมอู้เฮ้ยใครยิงใครยิง น่าจะบอทนะครับอย่ายิงไม่โดน โอ้ลืมผมว่าจะเล่นแรงลืมกดแรงครับต้องขอโทษด้วยนะ เฮ้ยอันนี้ใครอะนโปเลียนไม่น่าใช่นะโอเค เอาละผมว่าอืม ศัตรูเกิดอยู่ตรงไหนอะผมเอ๊ะ เอาละมาอุ้ยตาย อุ้ยขี้โกงมากเลยนะครับปืนพกอันนี้ อืมโอ้ ใส่กระสุนก่อนเฮ้ย ตายอีกก็ ชีวิตขึ้นไอ้นี่ไปสถานเอ้ยขึ้นได้ฮะ เอาละ คนปืนกล คนปืนกลบนรถถังฮะ มา อืม เอ้ยเจอละ ในบ้านในบ้านโอเคตาย อ๋อด้านหลังนู้นเนี่ยเอ้ย โอเค อืมเอ้ยไม่ได้ถังสองคันเลยอะ ตกใจหมดเลย โอเค แหมปืนพกเยอรมันฮะ อุ้ยเหลือกันเจ็ดนัดเนี่ย อุ้ยกระสุนหมด
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อ่ะอุ้ยหูวิ่งผมวิ่งผมวิ่งผมวิ่งในเกมนะครับ ผมจะไม่ใช้อุปกรณ์พิเศษอะไรเลยนะครับนอกจากเฮ้ย นี่ ครับ อุ้ยตกโอเคเพื่อนชาวเยอรมันช่วยผมไว้โอเค ไม่รู้นะครับว่าเยอรมันจริงเปล่า อุ้ยเสียงหมาเห่าหมาเห่าหมาใครหมาใคร ศัตรูหรือเรา ฐานซีเหรอฐานซีอะไรไม่มี จะชนะแล้วครับตอนนี้อีกสี่คะแนนฮะ สี่อีกสี่ตัวอีกสี่ตัวเฮ้ยจะละ เฮ้ยกระสุนหมดเอ้านึกว่าเพื่อนจะจัดการได้เฮ้ย ตกตกตกตายตาย ตรงนี้ปีนได้โอเคละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจหมดเลย นึกว่ามีคน โอเคละ อืม เฮ้ยเจอละ โอ้จบเกมครับโอเคไปดูตาตาต่อไปเลยดีกว่าน่าจะได้แรงนะครับ ชาวเยอรมัน และ เอ็ม วี พี ครับแต่ไม่รู้ว่าเยอรมันจริงหรือเปล่า อืมเดี๋ยวตามเมื่อกี้หน่อยคุยโจ๊กเกอร์ครับมา โอ้ยฝั่งเรามีโปรสองผมโปรหนึ่งนะถ้าจะไม่ผิดโอเค อืมด่านนี้เป็นด่านหนึ่งที่เล่นผมเล่นผมค่อนข้างที่ชอบเล่นนะฮะ ไปดูกันว่าใครจะชนะ อันนี้เริ่มเริ่มยังไม่น่าจะยังไม่เริ่มเกม เอ้ยหรือว่าเริ่มแล้วเนี่ย โอ้ยังโอเค อืมนี่ครับโป๊บผมก็มีประมาณเท่านี้เลยนะ อุ้ย ดูนั่นสิครับเขามีกรอบทองด้วย เกมนี้แพ้ชนะไม่รู้แต่ที่รู้คือ ได้คิวเยอะก็น่าจะพอใจนะครับผมนะ ไป ไม่สำคัญหรอกครับว่าเราจะชนะไหม อ่ะจริงๆมันอาจจะอยู่ในระดับหนึ่งสำคัญ นี่ไงพี่ โอ้ย อืมปืนอะไรอ่ะ อ๋อไอ้นั่นอ่าปืน จู่โจมไรเฟิลจู่โจม เฮ้ยเพื่อนนายนายไม่เล่นเลยอ่ะ ตาย แม่ เฮ้ย
Enemy contact. Enemy down.
เฮ้ย
Taking the lead.
เฮ้ย ย่อโอเค ตายสองเลยครับโอเคเราไปทำไมวะเฮ้ยเพื่อนนายนายอย่าไปกระตายกันเยอะสิ เย็นเย็น
Contact with enemy.
อืม
Tango down.
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนอย่าทำอย่างนี้
Enemy down.
พี่อย่านะ อย่า jump scare นะ เฮ้ย โอ้มีคน
Tango down. We've taken the lead.
ผมว่ามันน่าจะมีคนมาจากข้างเฮ้ยอ๋อ
Online.
จะมาไหมเนาะ อุ้ย ไม่ตายได้ไงเนี่ย อ๋อโอเคเพื่อนจัดการสวย สุดยอด เออทำไมเขาเล่นไรเฟิลจู่โจมฝ่ายตรงข้ามเน้นไรเฟิลจู่โจมนะครับเนี่ย ถ้าถามว่าผมเน้นอะไรอะเหรอผมอะ ผมเน้นเอ่ม เฮ้ย ปืนแรงจังเลยเพื่อน ผมเน้นกลางปีก กลางโล่กลางโล่ไม่ใช่กลางปีกเออ เดี๋ยวนี้แหละกำแพงไททัน ไม่ใช่ เฮ้ยตกใจหมดเลยว่าโล่หายโอเค
We're winning this one.
ตายไหม ตายโอเค แพงใช้งานได้ผลไหม สุดยอดเลยนี่นา เฮ้ยตกใจหมดเลยเพื่อน โอ้ยสวยแล้วกำแพงหาย ที่ค้ำเราเอ้ยเฮ้ย โอ้ไม่สู้ครับสู้จากระยะใกล้เกินไปเนี่ยไม่น่าจะสู้กับ ไรเฟิลจู่โจมอ่ะต้องใช้ปืนนี้อ่ะแต่ว่า ไม่แน่ใจว่า damage มันเท่าไหร่นะ เฮ้ย เกมหมาสีฟ้าของเรา แน่นอน โอเคครับจบเฮ้ยน่าจะเป็นหมาที่รับจบให้เรานะครับ อืมอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> เอาละไอ โดนอะไรตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยมา เฮ้ย อ๋อตายไหมน่ะ โดนระเบิดเองด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไร โอ้เอ้ย อุ้ยกระสุนหมด เฮ้ย เอาติดโอเค แหมต้องเอาเก้าอี้เล็กๆมันติดได้นะเพื่อน โอเคเฮ้ยขึ้นก่อนขึ้นไป มีใครไหมนี่ <laughs> เดี๋ยวเพื่อน เออเนาะเขาอาจจะมาตรงนี้ก็ได้ใช่ลืมคิดไปเลย เฮ้ยไม่ไม่ไม่ อุ้ยอุ้ยตกใจตกใจ เออแหมเรานี่แหละต้องเป็นอย่างนี้ ปะโทปาน้อยปาน้อยเฮ้ย เฮ้ย มาไม่ได้แล้วมาไม่ได้แล้ว อ้าวแฟด โอ้ยเพื่อนเอ้ยโยนแฟด ถามจริงเถอะ เพื่อนโยนเล่น
Taking the lead.
อือ
Contact with enemy.
กอจี้มากครับตอนนี้
They're hurting. Keep fighting.
ตรงนี้ไม่น่ามีคนมา อุ้ยเขามาทางนู้นหมดเลยอะ เฮ้ยนั่นแหละสุดยอด ตาย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เจ็บอยู่นะอุ้ยเจ็บโอ้โห อุ้ยรอด เกือบตาย กระสุนหมดเพื่อนเอาเอาให้รอดเอาให้รอด โอ้ยเดี๋ยวเราว่าจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว เอาจะสามไหม อุ้ยไม่ตาย โอเคอ๋อเป็นระเบิดอุ้ย กลางโลกบาริเออร์เอ้ย หลบหมัดไม่ได้ครับหลบได้ทุกอย่างยกเว้นหมัด โอเคเอ้า บาริเออร์ผมฆ่าได้อะ ขึ้นมาทำอะไรอุ้ย sniper อุ้ย ออกจากเกมโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายฮะอู้ เอ็ม วี พี ส่งท้ายสุดยอด บ๊ายบายครับ